บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สามสิ่งจากนบี ทำทันทีก่อนนอน อันนี้เป็นสิ่งที่มุสลิม ควรที่จะปฏิบัติก่อนนอนนะครับ ประการแรกก็คือการอาบน้ำละหมาด การอาบน้ำละหมาดเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็น กิจกรรมที่ทำง่ายนะ แต่จริงๆแล้วคนที่สามารถจะ <coughs> รักษาน้ำละหมาดได้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าวะลายุฮาฟิซุอะลัลวุฎูอิลลามุมิน จะไม่มีใครรักษาน้ำละหมาดได้นอกจากผู้ศรัทธาเท่านั้น หมายถึงผู้ศรัทธาเนี่ยเขาตื่นเช้าขึ้นมา เขาสิ่งแรกที่จะทำก็คืออาบน้ำละหมาด และเวลา <coughs> ระหว่างวันที่เขาเสียน้ำละหมาด เขาก็จะอาบน้ำละหมาดเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าห้องน้ำหรือเสียน้ำละหมาดในขณะที่เขาอยู่ในบ้านหรือนอกบ้านก็ตาม ดังนั้นผู้ศรัทธาถ้าเขามีอาวุธเสมอพร้อมที่จะละหมาดตลอดเวลา หรือพร้อมที่จะรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลา อันนี้คือข้อได้เปรียบ และตั้งแต่เช้าเขามีน้ำละหมาด จนกระทั่งก่อนเข้านอน เขาก็มีน้ำละหมาดเช่นเดียวกัน ดังนั้นนี่คือข้อแรกที่เราควรจะทำ ซึ่งมาจากสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรากำลังนอนในสภาพที่มีน้ำละหมาด และเมื่อตื่นนอนมาหลังจากรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการตื่นนอนดุอาตื่นนอนแล้ว สิ่งแรกที่ทำถัดจากนั้นก็คือการอาบน้ำละหมาดเพื่อจะมาละหมาดนั่นเอง ประการที่สอง ที่เราควรทำก่อนนอนทันทีนะครับ ก็คือการดุอาก่อนนอน ดุอาก่อนนอนมีหลายบทมาก จะเป็นบทคลาสสิกที่เราท่องจำกัน บิสมิกัลลอฮุมมะอะมูตุอะฮยา ก็ดี ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ที่ฉันจะเสียชีวิต ก็คือการนอนหลับเท่ากับการเสียชีวิต หรือฉันจะมีชีวิตการตื่นนอนเท่ากับการ มีชีวิตฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หรือจะเป็นการกล่าวสามกุล กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด วิธีการคือการเป่าที่มือ หนึ่งครั้ง และกล่าวกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด กุลอะอูซุบิร็อบบิลฟะลัก กุลอะอูซุบิร็อบบินนัส เสร็จแล้วลูบที่ใบหน้า ลูบที่ศีรษะ ลูบที่ตัว ทั่วไป นี่นับเป็นหนึ่งครั้ง แล้วก็เป่าที่มืออีกครั้งหนึ่ง และกล่าวสามกุล ทำแบบนี้เป็นลูบ แล้วก็ลูบทั่วตัว เป็นครั้งที่สอง แล้วก็เป่า ที่มืออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กล่าวสามกุล นะฮะ แล้วก็ลูบที่ตัวอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สาม ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ หรือจะเป็นบทอื่นๆนะครับ กล่าวซุบฮานัลลอฮ์สามสิบสามครั้ง อัลฮัมดุลิลลาห์สามสิบสามครั้ง อัลลอฮุอักบัรสามสิบสี่ครั้งก่อนนอน อันนี้เป็นดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนลูกสาวของท่านคือท่านหญิงฟาติมะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา และท่านอาลีอิบนุอบีตอเลบรอฎิยัลลอฮุอันฮุให้ปฏิบัติก่อนนอน ก็เป็นสิ่งที่เราควรที่จะนำมาปฏิบัติก่อนนอน จะเป็นบทใดก็ได้ บางบทก็ได้หรือจะเป็นหลายบทก็ได้เช่นเดียวกัน นี่คือกิจกรรมที่สองที่เราควรทำคือการกล่าวดุอาก่อนนอน และสิ่งที่สามที่เราควรทำซึ่งมาจากสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือการตั้งใจ การเจตนาจะตื่นขึ้นมาละหมาดจะเป็นละหมาดซุบฮีอันนี้เป็นอย่างน้อยที่สุดหรือจะเป็นละหมาดเอ่อตะฮัจญุด นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาไม่ใช่นอนแล้วก็นอนกันเปล่าการนอนของผู้ศรัทธาด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์เขานอนต้องการที่จะให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อตื่นขึ้นมาทำอิบาดะห์สิ่งแรกที่ทำคืออะไรสิ่งสุดท้ายที่ทำก็คืออาบน้ำละหมาดเอ่อดุอาแล้วก็นอนในสภาพที่ตั้งใจว่าจะตื่นนอนขึ้นมาในการละหมาด พอตื่นนอนขึ้นมาสิ่งแรกที่ทำก็คือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาบน้ำละหมาดแล้วก็ละหมาด นะครับดังนั้นนี่คือชีวิตของผู้ศรัทธาที่ การนอนในเวลาแปดชั่วโมงหกชั่วโมงหรือกี่ชั่วโมงก็ตามที่เราจะนอนในยามค่ำคืนจะไม่เสียหายแต่อย่างใดแต่การนอนของเราจะกลายเป็นอิบาดะห์เพราะเราได้นอนตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราลองคิดดูนะถ้าคนนอน สมมติแปดชั่วโมงเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งในสามของวันถ้าคนมีชีวิตหกสิบปีเท่ากับเขานอนไปยี่สิบปียี่สิบปีมันจะสูญเปล่าถ้าหากเราไม่ได้นอนตามสุนนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ถ้าหากเรานอนตามสุนนะท่านนบีแบบนี้แล้วการนอนของเราทุกคืนทุกคืนทุกวันเนี่ยมันจะเท่ากับได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครสนใจเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับผมทำบทอัสการ์ยามเช้ายามเย็นฉบับใคร่ครวญนะฮะมีทั้งแบบปกแข็งแล้วก็แบบปกอ่อนนะครับพี่น้องสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นี่หนาเตอะเลยนะครับเล่มนี้ก็จะมีบทรำลึกถึงอัลลอฮ์ยามเช้ายามเย็นแล้วก็ก่อนนอนผมรวมสี่สิบสี่บทด้วยกันพร้อมกับบทเรียนนะแล้วก็แต่ละบทรำลึกเนี่ยก็จะมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เป็นคำต่อคำแยกเป็นสีเพื่อเราจะได้ ศึกษาได้แบบ แบบเป็นคำต่อคำต้องการจะรู้ภาษาอาหรับท่องจำได้แบบง่ายดายผมรวมมาอยู่ในเล่มนี้ถ้าเป็นแบบปกอ่อนราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทถ้าพี่น้องสนใจพี่น้อง ซี เอฟ มานะค่าส่งห้าสิบบาทหรือจะเป็นแบบปกแข็ง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งอีกห้าสิบบาทเช่นกัน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะแต่ปกแข็งเนี่ยจะได้แถม นี่ อัสการ์ด ฉบับพกพานี้ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทแถมฟรีพร้อมกับถ้าพี่น้องสนใจห้าท่านแรกนะผมแถมคอร์สสำเร็จทุกทิศเพราะชีวิตมีอัสการ์ดคอร์สนี้มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทให้เฉพาะห้าคนแรกที่พิมพ์คำว่าสนใจฟรีคอร์สนี้ สามารถลงเรียนได้ทันทีเฉพาะปกแข็งอย่างเดียวนะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่าส่งห้าสิบบาทแถมเล่มนี้แล้ว นะครับแล้วก็ห้าท่านแรกจะแถมคอร์สมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสนใจพี่น้องพิมพ์ว่าสนใจมาแล้วก็เดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ทีมงานจะได้ติดต่อกลับครับอย่าลืมนำสามข้อนี้เอาไปปฏิบัติแล้วการนอนของเราจะมีคุณภาพมากที่สุดตลอดทั้งคืนด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์